นะคะหลังหวยออกนะคะ นี่ค่ะรางวัล10ใบ
ครับผม
เอายิ้มเบิ่ง มี10ใบเฮ็ดอาญาอยู่นะคะงวดนี้ ค่ะแม่ครูก็คือแม่ครูเว้าล่ะเพราะว่ามั่นใจ
ครับผม
แม่ครูก็เลยว่าเพราะว่าแม่ครูฝันออกบ่ออกก็ต้องซื้อนะ
ครับผม
แล้วก็รถแดงปู่ไฟกระพริบแล้วก็ฮ้องพร้อมเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะแม่ครูก็ได้เว้าให้ FC ฟังอยู่เนาะค่ะบ่แม่นว่าออกแล้วจะมาเว้า ค่ะแม่ครูก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ มี17แม่ครูว่า17 19เนาะค่ะแล้วก็90 97เนาะค่ะ ก็มี16พร้อมค่ะ ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะงวดนี้ก็
โอ้เต็มยังไงนะครับ
ถือว่าลูกหลานปู่ FC สายบุญเพิ่นก็ เอาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาอ้างเด้ให้ว่าเพิ่นส่งมาป๊าดเพิ่นก็บ่น้อยๆเด้แตงโมเป็นแผงมันเป็นแผงเลย
ครับ FC ก็ได้ไลค์นะครับครับ
เพิ่นว่า17เพิ่นอยู่นำแม่ครูหมดว่าซั่น คือโพดคือเกินว่าซั่นหลายๆค่ะ
ผู้ใดเขามาหอแม่ครูเหมาหมด 17ค่ะ
เหมาเนาะว่าปู่เราก็ยังประกาศอยู่เด้ เอาเหมา คันแน่จริงว่าให้ไผก็ว่าซะที่สาบ่
ค่ะสาค่ะ
เออเอามาส่งพ่อโลด17น่ะแล้วว่า ค่ะคันสิให้พ่อเหมาว่าซั่น
ครับ กูว่าจะเจ้ามือหลับเลยว่าซั่นว่า
เอ อ นั่นล่ะเราเบิ่งติดตามนำคลิปเนาะค่ะเนาะปู่ก็ให้
ครับผม
เป็น คำสอนลูกหลานนะคะแล้วก็ให้รู้จักสร้างบุญ แล้วก็เฮาก็ได้โชคได้ลาภนำจั่งซี้ล่ะค่ะเฮาก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะ ค่ะผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมาน ได้รางวัลลอตเตอรี่ท้ายสามตัวหน้าสามตัว บ่แน่เดะห่าเที่ยรางวัลที่หนึ่งแม่ครูอาจจะถือเพราะว่าแม่ครูซื้อ16ไว้หลาย
แม่ครูรางวัลที่สองเลขท้ายมี17อยู่เลยค่ะ
นะคะเป็นมัดอยู่แต่บ่ทันตรวจค่ะ เด้มีอยู่บ่
ตรวจรางวัลที่สองแล้วไหมค่ะ
โอ้
เพราะว่า
สิไปตรวจก่อน
รางวัลที่สองสิมี 17
เพราะว่าบ่ทันตรวจนะคะ
ค่ะ
ค่ะข้าดีใจมื้อวานนี่นะคะ
ค่ะ
ลืมไอมื้อวานนี่ <laughs> ลืมไอเป็นบางครั้ง ค่ะให้ว่าหวัดลงคอนะคะว่าทันเซาอยู่ เฮียงว่าปู่เอ้ยคันบ่มีเสียงบ่ได้เว้าอีกเด้อมื้อนี้หั้นดอก ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆนะคะที่เพิ่น ค่ะร่วมแรงร่วมใจนะคะอวยพรนะคะอวยพรให้โชคให้หมานให้ได้ร่วมบุญร่วมสร้าง ค่ะสำหรับ แม่ครูเว้ากับปู่ไว้แล้วนะคะว่าสิเอาหมอลำไปลง ก็อาจจะเป็นวันที่14นะคะ14พฤษภาคม2567คันเป็น15นี่มันสิเมื่อยหลายเนาะหนักหน่อยแม่นบ่
ลงวัดป่าบ้านมืดครับ
แม่นวัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะวันที่14เนาะค่ะแต่ว่าบ่ทันติดต่อนักร้องไว้
ครับ
ค่ะพ่อหำเราเป็นเจ้าภาพกับพ่อหำ
แต่14นี่
เออ
นอนนิดเดียวยามมื้อเช้ามาเราก็ต้องไปรำ
บ่ได้รำคือ 14นี่รำเลย
บ่ได้รำ อืม
คือเฮาแห่ต้นเงินพร้อมกลองยาวพร้อม
โอเค
กลองยาวนี่ก็ของแม่เตียงแม่เตียงเป็นเจ้าภาพกลองยาว ค่ะ อันนี้ให้ว่าผู้ใดสิมาร่วมก็เชิญได้สิเฮ็ดโรงทานโรงก๋วยเตี๋ยวอิหยังได้หมดถือว่าเป็นบุญใหญ่มื้อนั้นวันที่14ช่วงเช้าเฮาแห่ต้นผ้าป่านำนี่ค่ะ
อ่าโอ้
แห่ต้นผ้าป่าแห่กลองยาวแล้วก็ยามคืนมีหมอลำ
มื้อแลงมีม
ครับผม
ค่ะ
หรสพ
มหรสพของงาน ทิดจอยโอ้บ่ธรรมดาแขนน่วมแล้วค่ะเพราะว่า ปู่ว่ามาอยู่กับพ่อรอดคันไปตีมวยแพ้แล้วว่า
เออ
นั่นล่ะปู่ก็ให้ ตลกขำขันนะคะให้เป็นธรรมะพร้อมแล้วก็ ให้ลูกหลานเป็นแนวทางนะคะให้พินิจพิจารณาอันที่เฮาได้โชคหมานอยู่นี่ก็ถือว่าเงินเทวดาก็ว่าได้
ครับผม
ค่ะคือบุญสินทานไผมันนะคะผู้ใดน้อยได้หลายผู้ลางคนได้ใบหนึ่งได้สองใบจังซี้ ผู้ลางคนก็ได้หลายค่ะก็ถือว่าเป็นจั่งบุญอยู่นะคะเป็นจั่งบุญ ค่ะได้สู่ผู้สู่คน ค่ะผู้บ่ได้ก็สิมีนากน้อยกับขายาวเพราะว่าปู่บ่ให้ซื้อนะคะ
ครับผม
ปู่ว่ารอติบอย่างเดียว <laughs> ค่ะบ่เป็นหยังดอกปู่ว่าแม่นบ่ซื้อก็มีข้าวกินอยู่แล้วว่า
เอาเต็มอยู่
FC เพิ่นก็เอาข้าวมาฝากอยู่นะคะ ขอบคุณหลายๆมีฮอดชุด10ใบแม่ครู
เป็นมืออาญาเลยครับ
ถือว่า หลายเติบอยู่เดะเนาะเยี่ยมเนาะชุด 5ใบก็หลาย
ครับ หลายครับ
อันชุด10ใบนี่นะ609 917อย่าว่าแต่รางวัลที่2
เก้า
10ใบ
ได้หลายเติบครับ
คุ้มค่าอยู่เดะเนาะ
ที่สอง
เป็นหลายได้หลายเติบอยู่ค่ะ
ครับผม
ค่ะด้วยอานิสงส์ด้วยการกินการทาน แม่ครูก็พาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะสร้าง มหาเจดีย์บัดนี้ปู่ก็สั่งให้สร้างพญานาคอีกเด้อค่ะพญานาคเก้าเศียรหนึ่งองค์ ค่ะองค์สีขาวที่วัดศาสนุบลวรารามสิวางศิลาฤกษ์วันที่ 9ค่ะเพราะว่าแม่ครูไปรับปากรับคำกับเพิ่นแล้ว
ครับผม
วันที่9แล้วก็ สิไปวางศิลาฤกษ์แล้วก็สิไปแห่ต้นผ้าป่านำวันที่9เด้นี่ 9เก้าเร็วๆนี่
ครับผมวันที่เก้า เก้าที่ถึง
9ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าปู่เราหามือให้ตั้งแต่งวดก่อน
โอ้ โอ้
ค่ะเพิ่น
คือวัดป่าศาสนุบลเลย
หามือ คือวัดป่าศาสนุบลจะสร้างพญานาค
ว่างศิลาฤกษ์พร้อม
เก้าเศียรค่ะเพราะว่าสร้างเสือคือเอาไปวางศิลาฤกษ์
ครับผม
ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็สิได้เตรียมค่ะแม่ครูก็สิได้เฮ็ดผลหมากรากไม้ไปเนาะไปสักการะเพิ่น
ครับผม
ไปบอกไปกล่าวว่าสิเริ่มสร้างแล้ว
ครับ
บัดนี้คุยกับปู่เรียบร้อยปู่ก็ว่าสร้างได้นะคะถึงเวลาเพิ่นก็ให้สร้าง ค่ะก็เลยสร้างควบคู่กันไปกับมหาเจดีย์นะคะเจดีย์ก็บ่ทันแล้วดอกค่ะเพราะว่าค่ะสร้างเสยเรา
ครับ
แวบหน้าแวบหลังนะคะคือเฮ็ดควบคู่กันไปก็บ่เป็นหยังนะคะพญานาคอาจจะแล้วก่อนเจดีย์อยู่
ครับ ครับ
เพราะว่าเจดีย์มันหลังใหญ่เนาะ
ครับมันก็ไปเรื่อยๆครับ
เทิงสัตว์ผู้ลางคนก็ร่วมถวายสัตว์นำค่ะสัตว์เจดีย์เก้ายอดนะคะ
ครับ แต่ถวายแต่สร้างไอ้พระมหาเจดีย์มานี่ปู่ให้โชคครับน้องแม่ครู
ให้โชคมาตลอด
ครับให้โชคตลอดเลย
ค่ะตั้งแต่สร้างมหาเจดีย์ขึ้นเบิ่งแม่ครูฝันตัวเดียวโคโล 17แม่ครูก็เงือดหลายเงือดว่าปะโถมันแน่นอนปานนั้นเด้นะปู่ยังมาสะกิดแม่ครูมาสะกิดว่าให้แม่ครูฝันที่แท้แม่ครูฝันแล้ว
ครับ ครับ
ก็เว้าให้ยิ้มฟังอยู่เนาะ
ครับ
แล้วก็เอาลงกลุ่มอยู่ว่าแม่ครูฝันได้17เพิ่นเนาะ
แล้ว FC ก็จำดีเด้อค่าดองปู่ตาก็บ่ได้ถามยาก
ค่าดอกปู่ตา17นั่นว่าสมัยแต่เพิ่นเป็นบ่าวเพิ่นว่าเพิ่นไป
17 บาท ครับ
เรียนแซ่เรียนสาวบ่หาแต่ไปแต่งแพงดอกแต่งแค่17บาทมาค่าดอก
ครับผม ถือว่า
สมัยปู่ตา17บาทระหว่างซี่นะ
ครับ
ค่ะคนก็เลยได้ทั่วไปอยู่ดอกได้ผู้ละเล็กละน้อยเขาจะไปหยิบจับตั้งแต่แรกๆพุ่นนี่
ครับ ครับ
แม่ครูก็กว่าสิได้หลายก็ตั้งแต่ต่องวด
ครับ
ค่ะแม่ครูก็มาฝันนำนอนยามเว้นเพิ่นมาเอิ้นบอกว่า17 17 17เด้อ17เด้อว่าจั่งซี้ว่าตัวเดียวแล้วก็หุมเมียขึ้นมาก็เรียกว่าเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่ารู้จักแต่ว่าฮ้องใส่จังซี่น่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าจะเป็นเสียงผู้ใด ก็สิแม่นปู่เพิ่นก็สิดลบันดาลนี่ล่ะเนาะ
ครับ ปู่อาจจะไปย้ำนะครับ
นี่ล่ะเพิ่นว่าความเชื่อส่วนบุคคลไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ครับ
บางคนก็อาจสิบ่เชื่อว่าเฮาพิติเว้ามันบ่แม่นแต่ว่าอันนี้มันเกิดจากความเป็นจริงอีหลีล่ะแม่ครูย่างออกมาจากในห้องออกมาเอาไฟอยู่รถปู่เนาะ วาบวาบขึ้นได้จังได๋เอาเลขท้าย071นั่นค่ะ วาบขึ้นแล้วก็มีเสียงส่งเสียงพร้อม3เที่ย ค่ะแม่รัญญาหอยสังอยู่เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นก็เห็น ประมาณ สิบ่2ทุ่มติ เพิ่นก็จนตื่นนะ อันแม่รัญญาก็ตื่นเพราะแม่รัญญาเนาะไฟขึ้นมาวาบแล้วก็ฮ้องปิดปิดจังซี้
อืม ครับ
ค่ะก็เลยโอ้สิแม่นปู่เพิ่นสิให้โชคติอั่นดอก
ครับ
บัดนี้ก็นิมนต์ปู่นะคะฟังเสียงปู่ สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวปู่ตา ปู่ผู้คุณคุณที่ที่ท่านที่บ้านที่ช่องและการปฏิบัติที่ลูกหลานร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง ให้ลูกหลานมีสุขลาภ
เออ มาว่าคือเด้อเขียนบ่ดีคือเรา นี่มนปู่ตาปู่คือพอเขาปู่ผู้ปู่บุญคุณเจ้าชื่อเจ้าชั้นเจ้าวันเจ้าคองเนาะ
ครับ
เออมือนี้หลังหวยออกหวยบ่ลืม
ครับ
เออ วันนี้ไม่พูดมากพูดน้อยๆไม่ครูว่าอย่าพูดมากเออเสียงไม่ดีเนาะ
ครับ
เออคนดังก็เรียกก็ได้หรอกคือเอารับขันก็เถอะ
ครับ
เขาบ่ให้พ่อดู เอฟคือร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามร่วมบุญมาทางยืมเนาะ
ครับปู่
เออเอามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หนึ่งแล้วก็รวยกันได้ว่าอีนั่งหนังหน่อยโอ้เชียนใหม่ เนาะ
เป็นอะไรนะ
ก็เลยจะใหม่มือ เออพร้อมกับชักกระกาบไหวคือไปคือว่าดอกหมอกดอกไม้เนาะ มาบาดทีนี้อย่าให้มันหัวฉักอีกนะ อันนี้ผ่านมาทางของไอ้
จ้าปู่
นางนะขนาดได้ปูได้คนได้ชื่อเสียงเรียงนามมือโขกมือดับมือโขกมือไม้มือหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะรู้หรือมือแห้ง คือรอดเพราะอะไรเรื่องมันไปจะไอ้มือ
ครับ
ไอ้เมื่อคู่ไอ้ก็ฟังเนาะ
ครับปู่แล้วแต่ปู่ครับ
นะ หรือเสียง
เสียง
อ่านมาทางน้องไอ้
โอ้คือ
รวมบุญมา
เสียงดังฟังชัดแต่ปู่วันนี้
เออหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงยังน้ำมันพวกคือเกิดเสียงเนี่ยมันคือมามือไหน มันคือเบาง่าย มือเข้ามือแรกมือเข้ามือหมันหึงแล้วก็ดูด้วยหมาข้อตื้ม
ครับ
อันนี้ผ่านมาทางช่องไอเหมือนเดิม เออร่วมบุญมาขายว่าค่อยว่างหรือพอว่าสั่งมือเข้ามือแรกมือเข้ามือไม้หึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ผ่านมาทางของแตงโม นางสมภารมณะ พ่อกับนางวันนาร่วมสร้างมหาเจดีย์อ้าวให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้ดูดือมือแห้งบ่อย่างนี้คือแต่ของกับว่าต้องตกใจแล้วลูกเด้อพออ่านให้มือนั่นแหละ อันนี้อวยพรวันเกิดนางบางอ่อนแก้วขึ้นเกิดว่าคือของพ่ออยู่ต้นเนี่ยบอกเสียอื่นว่าเกิดน้ำเขาบอก
ครับปู่
เออเกิดพศ2515อ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวย เออ วันเกิดวันคือของพอขอจะว่าฉันของั้น ขอไปกินไก่เคเอฟคือ กล่องละเท่าไหร่รู้จักไหมกล่องละ90 บาทเอาไปเลยเดี๋ยวพ่อจัดให้วันเกิดอีนั่งหล่ะให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองตรงไหลเข้ามาเหงาเหงานะลูกนะ อันนี้นาง ฤหัสรัตอย่างมันฤหายรัต
ปู่ลูกก็เขียนนำเพิ่นแหล้วปู่
ฤหายรัต
ฤทัยบ่
โอ้เปิดจะว่าง่ายเนาะ เออเอา
ว่ามันฤทัยรัต
ฤทัยรัตน์บ่
สิแม่นฤทัยรัตน์
ฤทัยรัตน์
จ้ะ
ก็ใช่
ปู่
ฤทัยรัตน์ปู่
สิเป็นยังคือเขียนหอสิ บ้านเมืองไหนอ่านว่า
หรือให้รัฐ
หายรัต
บ่เป็นหวัดปู่
โอ้ ตรงนั้นคือกับมาเป็นหวัดน้ำคน หามือโคกมือรับมือโคกมือมันถึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญบ่ยืม
ครับ
พอจัดงามเพื่อน
ครับปู
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมแตงโมลูกโตบ่เลยโอ้แตงโมมีความสุขเหลือเกิน มือเข้ามือหน้ามือเข้ามือมันถึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญแตงโมนี่เขียนหนังสือบ่ผิดเลยเนาะ เขียนไม่เขียนเลย อันนี้นอจอ ว่าลิทองรวมบุญมาพร้อมกับนายคมคาย ชิริชาราเนาะทางมหาเจดีย์มือเข้ามือรับมือเข้ามือมันถึงแล้วก็รวยเจริญเจริญ คือหกอีกแล้ว แต่ว่าก็วันนี้บ่มือหกคือ
บ่มีบ่ปู
บ่มือหกหรอกคือ
ครับ
เพราะว่าระมัดระวัง
ครับปู
นางสันคือดวงแก้วร่วมบุญมาพร้อมกับพวกมาหลอกมาไร่ปากคือโคปากคือขายคือมางามกระดอกกระเดือเสือปากผู้สาวทำน้อยอายุ19เท่านี้
ครับปู
ให้นางสันคือดวงแก้ว จงมือโคกมือราบมือโคกมือไม้อายุวันนะถูกขับไปหึงๆแล้วก็รวยเยี่ยม
ครับ
ป่านผู้สาว19พ่อแตงมดปือเรื่อง
ครับปู
งามพ่อแตงมดปือเรื่อง
ครับปู
แตงก็แตงรดน้ำป่านนี้เรื่องแพงก็เอาโลดเด้อ
ครับ
งามงามใครในเมื่อผู้งามก็คือเรื่องผู้
แพงก็เป็นตาแพงบ่ปู ครับ
มันสวยงาม
ครับ
เนาะ อันนี้คำปุ่นนุสาร่วมบุญมาเนาะลูกเนาะให้มือเข้ามือราบมือเข้ามือไม้หึงๆแล้วก็รวยด้วย อันนี้นางวันนี้สมเจริญพร้อมครอบครัวร่วมกับมหาเกดีนางสาวสาววดีวาปือคือ เรวดี เมื่อเราอีนางเรวดีเกศริ รวมบุญมากตรงมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ นี่แหละยืมเขาว่าให้บุญทั่วหน้าทั่วตา
ครับ ครับปู
บุญกุศลนั่นตกไปคือผู้เขาเฮ็ดนั่นแหละ
ครับปู
อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามนางวัน วันละภาถึงแท้ จงเจริญทุกคนทุกคนร่ำรวยขอให้ถูก หวยลอตเตอรี่ทุกคนงวดถึงมาเด้อ
สาธุสาธุปู
ทำมันได้ทุกคน